นครปฐม สิ้นแล้วเจ้าอาวาสวัดหนองหมูลูกศิษย์หลวงพ่อเกษม เมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาที่จังหวัดนครปฐม ร้อยตำรวจเอกรุจิภาส ยุทธนสุธี รองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรบางหลวง ได้รับแจ้งพระภิกษุสงฆ์มรณภาพภายในวัด วัดลัทธิวนาราม จึงรายงานผู้บังคับบัญชาทราบ พร้อมทั้งรุดไปตรวจสอบอย่างที่เกิดเหตุ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่มูลนิธิสุขศาลานุเคราะห์นครปฐม แพทย์โรงพยาบาลบางเลน ในที่เกิดเหตุภายในวัด วัดลัทธิวนาราม ภายในห้อง พบร่างพระมรณภาพนอนในกุฏิเจ้าอาวาส พระอธิการโกเมศ อินุตปทโย พื้นที่ตำบลบางหลวง อำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐม ทราบชื่อพระอธิการโกเมศ อินุตปทโย เจ้าอาวาสวัดลัทธิวนาราม มรณภาพสิริอายุ ห้าสิบแปด พรรษา บวชมาแล้ว สามสิบห้า พรรษา พระสายมหานิกาย จากการตรวจสอบในที่เกิดเหตุไม่พบสิ่งของภายในกุฏิถูกรื้อค้น และไม่มีร่องรอยการต่อสู้ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ พร้อมทั้งคณะกรรมการวัดและประชาชนศิษยานุศิษย์ได้มีความเห็นให้นำร่างหลวงพ่อทำการผ่าชันสูตรการเสียชีวิต และในวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะรับร่างมาที่วัดเพื่อให้ศิษยานุศิษย์และประชาชนทั่วไปร่วมพิธีรดน้ำศพพระอธิการโกเมศ อินุตปทโย เจ้าอาวาสวัดลัทธิวนาราม จากการสอบถามลูกศิษย์และชาวบ้านได้บอกว่าหลวงพ่อเป็นพระสายมหานิกาย ซึ่งประชาชนชาวภาคใต้จะนิมนต์ไปอยู่บ่อยครั้ง ในเรื่องเครื่องรางของขลัง ก็จะเป็นพระเหรียญหลวงพ่อปาฏิหาริย์รุ่นแรก เป็นเหรียญเสมา ซึ่งหลวงพ่อเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อเกษม จังหวัดนครสวรรค์ วัตถุมงคลรุ่นนี้สร้างน้อยไม่มีมาก เหรียญทองคำสองเหรียญ เหรียญเงินหนึ่งร้อยเหรียญ เหรียญทองแดงประมาณ หนึ่งพัน เหรียญ พุทธคุณมีเมตตาทางด้านขอพร แคล้วคลาด สำเร็จ ตามความเชื่อของศิษยานุศิษย์ ซึ่งภายในวัด บรรดาชาวบ้านศิษยานุศิษย์ที่มาต่างแขวนพระองค์ดังกล่าวกันมากอีกด้วย ซึ่งเป็นที่เสียใจต่อบรรดาศิษยานุศิษย์เป็นอย่างมาก News24 ปณิทัศน์มามีสุข นางสาวปณิดามามีสุข ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน